สวัสดีครับผมแก๊ปสายลุยนะครับเพิ่งตื่นนอนนะโอ้ย โอ้หมาใครไม่รู้มาเฝ้าอยู่หน้าหออยากเล่นอยากเล่น ผมอยากเล่นกับเขา วันนี้ก็มีโปรแกรมนะครับไปเล่น ไปเล่น มีโปรแกรมนะครับไปวิ่งแก๊ปต่อ ช่วงนี้โควิดก็ระบาดก็ระมัดระวังตัวกันบ้างนะครับใส่มงใส่แมสล้างแอลกอฮอล์ นี่ลูกใครเนี่ยโอ้โห ใจะเย็น เดี๋ยวกันเมื่อกี้นี้เนาะ โอ้โหตัววิ่งเลย เดี๋ยวนี่นะครับ เอามาเรียกเพื่อน บูบู ไปไหนแล้ววะ โอ้ย ดีนะครับยังมาไม่ถึงหัวหิน สมุทรสาครจะเยอะหน่อย สมุทรสาครแปดร้อยกว่าคนแล้วแต่ส่วนมากเป็นพม่านะ ก็ต้องระมัดระวังครับ อยู่ใกล้ๆคนที่สนิทไว้ดีสุดละ ยามปิดแมสอะดีสุด ตื่น เดี๋ยวผมหาข้าวกินแล้วก็ไปวิ่งแก๊ปต่อนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงออกจากงานเชฟเพราะว่า เขาให้ผมเลิกเกือบตีหนึ่งตีสองนะฮะช่วงปีใหม่ผมทำไม่ได้ครับ เพราะว่า มันก็จะติดงานกลางคืน เพราะงานกลางคืนก็ไม่สามารถไปทำได้นะครับถ้าเลิกตรงนั้นตีหนึ่งตีสอง เพราะงาน ทำแคชเชียร์ที่ผับทำบาร์เทนเดอร์ที่ผับนี่ ก็ไม่มีใครทำอ่ะถ้าผมไม่ไป ก็เลยต้องตัดสินใจเลือกเอา อะไรอย่างหนึ่ง ก็เลยออกมาเพราะว่าแก๊ปก็ยังวิ่งได้อิสระ จะพักตอนไหนก็ได้ เดี๋ยวผมเข้าเซเว่นเติมตังค์ก่อน
ครับเชิญครับกาแฟสดสั่งได้นะครับรบกวนวัดอุณหภูมิก่อนนะพี่ รับอะไรดีครับ
ออนไลน์ทูครับ
ได้เลยครับพี่
อากาศดีมาก ชอบอากาศแบบเนี้ย อากาศเย็นๆ มีแดดหน่อยๆอุ่นๆ <coughs> วิ่งงานสักพักเดี๋ยวไปว่ายน้ำต่อดีไหมนะ ใจอยากเล่นน้ำทะเลแต่น้องมันอยาก ไปเล่นน้ำสระ บอกว่ามันเหนียว แต่ผมชอบน้ำทะเลมากกว่าชอบเหนียวๆ เดี๋ยวว่างๆหาคอนเทนต์อะไรทำดีกว่า เพราะตอนนี้เอามาวิ่งแก๊ปก็ สบายสบาย มีเวลาว่างแล้ว ตอนทำเชฟมันไม่มีเวลาอะไรเลยนอกจากวันหยุด วันหยุดก็สลบ แต่นี่เรายังมีเวลาว่าง น้ำไม่อาบนะครับ ปืนไปเซเว่นละ เธอคือนางฟ้าที่จะบน คนอย่างเราจะดูกุญแจรถมาแต่ไม่ขับรถไป จะมีสิทธิ์บ้างไหม หน้าตาไม่ โดนใจคนอย่างเธอ หมาใครว่าตัวเบ้งเลย เงินทองมา ใช้มีแต่ของที่อยู่ข้างใน คำว่า ไอ้น้องบ่าวยังไม่เอารถมาเปลี่ยนเลยนะครับ คือมันไปปรานบุรี น่าจะติดต่อผมไม่ได้เพราะว่า อินเทอร์เน็ตผมหมด <laughs> ถ้าจะโทรไปร้อยสายแล้วมั้ง ใจของคนเซ่อเซ่อ ได้โปรดมองกันตรงที่หัวใจเธอได้ไหม มองให้ลึกถึงข้างใน ฉันมีอะไรให้เธอมากมาย หัวใจ ของเธอ รักษามันเอาไว้ ตัดผมสวยไหมนะ โอ้โหโคตรยาวเลย หรือว่าไว้เสือๆ เอาไว้เสือๆนี่มันเสือแล้วมัน มันยุ่งอะ ห้องก็รกมากเลย ใครจะมาทำความสะอาดให้ก็ไม่มา บอกว่าจะมา ไม่ใช่ ไปแล้วครับ งั้นเจอกัน อ๋อ เดี๋ยวเอาไปวิ่งงานต่อนะครับผม ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ โควิดช่วงนี้ระบาด